ครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นลูกศิษย์ Amazon เรียน eBay ได้ปะ
ไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนนะ
แต่ก็ทำด้วย
ทำอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เรียนมานานยัง กี่เดือนละ
เมื่อปีที่แล้วเดือนธันวา
ก็ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
โอเคบังเอิญวันนี้มาซ้ำ
ครับ มาซ้ำครับ
เพราะอยากได้ ID ใหม่ใช่ปะ
ใช่ครับ
ถามนิดนึง ตอนที่ทำเนี่ยฮะกว่าจะเริ่มเห็นผลประมาณเดือนไหน
ประมาณ ประมาณสอง คือเดือนแรกก็เริ่มขายได้แต่มันน้อยแบบเดือนละชิ้นพอ2
ยังน้อยอยู่
เดือน3 เดือนนี่แบบเริ่มแบบ3-4 ชิ้นอย่างเงี้ย
โอเคก็เริ่ม work ประมาณเดือนที่3เดือนที่4 ขึ้นถูกปะ
ครับเดือนที่สามเดือนที่สี่
แล้วรายได้ตอนนี้ถือว่าใช้ได้เลยไหมสบาย
ก็โอเคครับใช้ได้
เมื่อกี้สัมภาษณ์กันให้แม่เราออกมาช่วยแพ็คของ
<laughs>
แม่ไม่ต้องทำงานประจำถูกปะ
ครับ
ก็โอเคก็ไม่ต้องพูดถึงรายได้แต่วันว่าอยู่ได้สบายเลยขายของออนไลน์ก็อยู่ได้ปะ
ได้ครับ
มั่นคงไหม
มั่นคงก็
ถือว่ายังไม่มั่น อย่าเรียกว่ามั่นเลยแต่มันความขายของออนไลน์อยู่ที่ความขยันปะ
ใช่ครับอยู่ที่ความ
แล้วยังขยันหาของอยู่ปะ
ขยันนะ
หยุดไหม
ไม่อยู่ก็ต้องหา
ยังหาของใหม่ลงเรื่อยๆปะ
หาครับ
อยากมี ID ใหม่นี่อยากมีเพิ่มใช่ปะครับ
ใช่ครับ
happy ไหมทำ Amazon
happy ครับ
ถามนิดนึงก่อนมาเรียนกับ พอเรียนแล้วกลับไปทำถือว่าคุ้มไหมกับการมาเรียนที่นี่
คุ้มครับ
คุ้มยังไงอ่ะพูดมาเลยผมไม่ถามละ
ก็
เอาไปใช้ได้จริงไหม
จริงครับคือก็เสียค่าเรียนไม่มาก <laughs> แล้วก็คือต้องทำจริงทำจริงต้องแบบลงมือ
ถ้าถามผมตอบไหมอ่ะถามถ้าถามมาผมตอบป่ะ หรือไม่ค่อยได้ถาม
ถามครับในไลน์นี่ถามตลอด
แล้วผมตอบไหม
<laughs> ตอบครับ
ก็ตอบให้ตลอดนะแต่ต้องถามถ้าไม่ถามผมก็ไม่ตอบนะจริงไหมเพราะฉะนั้นการที่คุณทำมันต้องเรียนแล้วก็ต้องกลับไปทำไหม
ครับ ใช่ <laughs> ทำครับ
ถามว่าเพื่อนในรุ่นผมว่ามีไหมที่เรียนแล้วไม่ทำ
มีครับ
คุณว่ามีนะผมก็มีแหละ
มียังคุยอยู่ก็ยังไม่เห็นเริ่ม
มี ไม่เราไม่เห็นเขาเริ่มถูกป่ะแต่เราทำป่ะ
ทำครับ
เพราะฉะนั้นเรียนแล้วต้องทำด้วยป่ะ ไอ้นี่สำคัญนะฮะแต่ถ้าเกิดทำแล้วติดถามได้ป่ะ
ทำครับ ทำได้ครับ
ใช่นี่แหละประเด็นอยู่ตรงนี้แล้วตอนนี้มันก็ ชีวิตดีขึ้นไหม
ดีครับ happy ครับ
happy มีความสุขวันนี้มาเอา ID ที่2นะฮะ
ครับ
อะไรได้ไม่ต้องพูดถึงว่าแต่เป็นว่าสบาย นิดนึงเฉลี่ยตอนนี้เดือนนึงส่งกี่ชิ้น
เดือนหนึ่ง100 กว่าชิ้น
เฉลี่ยวันละ 3-4 ชิ้นยังนี่
ใช่ครับใช่สามสี่ชิ้น
ผมเห็นต้องแม่ออกมาช่วยแพ็คเลย
ไม่แต่มันรวมใน eBay
อ๋อขาย
มัน
eBay ด้วยใช่ใช่
มันก็เยอะรวมกันมันก็เยอะครับเยอะ
ถ้าขาย eBay ส่วนใหญ่ eBay ชิ้นเล็กชิ้นน้อยใช่ไหม
ใช่ครับชิ้นเล็กชิ้นน้อย
อ๋อโอเคครับก็ขอบคุณแม่นะฮะที่ให้สัมภาษณ์ก็ขออนุญาตไม่เห็นหน้าเหมือนเดิมก็ขอบคุณครับ
ครับของครับ